มีแมวด้วยนะ มีก๋วยจั๊บแม่พลอยของร้านแม่พลอยหมดเลยค่ะมีจั๊บยวนแม่พลอยนะคะ นั่งทานได้ค่ะ พวกสะเดาพาทวายนะคะ มังคุด มะกรูดพืชผักสวนครัวนะคะ มะดัน ส้มจี๊ดทุเรียนหนามดำสตอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่งานเกษตรแฟร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ หากเพื่อนๆจะมาทางนี้นะคะหรือว่าจะมาหอมมากระเทียมเนี่ยเข้าทาง ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ แล้วก็จะเห็นเลยนะคะว่ารังสิตมันร้ายค่ะเพราะว่ากว่าจะขยับเข้ามาได้นะคะ ส่วนท่านไหนมาแล้ว จะมาจุดนี้ด้วยรถรถรถตะไลนะคะรถรางเนี่ยก็รอเนี่ยจะมีป้ายนะคะป้ายอยู่ตรงนี้นะคะจะรอไปตามจุดต่างๆได้ค่ะอยู่ตรงชมรมตะกร้อนะคะ หากมาทาง บี ที เอส มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยลงทางออกที่หนึ่งนะคะแล้วก็เดินตรงเข้ามาเลย จะมีประตูนะคะแถวแถวธนาคารออมสิน เพื่อนๆเดินตรงเข้ามาแล้วรอรถตะไลได้ค่ะหรือไม่ก็มอเตอร์ไซค์นะคะด้านในมหาวิทยาลัย มาถึงตรงนี้ยี่สิบบาทค่ะจะราคาไม่แพงนะคะ หรือว่าถ้าหากเรียกมอเตอร์ไซค์ วินไหนก็ได้นะคะลองถามราคาก่อนราคาที่ลิศนั่งมาคือยี่สิบบาทนะคะมาถึงจุดเนี้ย วันนี้ที่ลิศมาคือวันที่สี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงสามสิบเก้านาทีนะคะ อยู่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเห็นน้องหมา เห็นน้องหมาตั้งแต่ร้านแรกแล้วอะ น่ารักจัง ไซบีเรียน นั้นจองแล้ว หากเพื่อนๆมาตอนเย็นไม่ไหวนะคะก็มาตอน ตอนกลางวันได้ค่ะด้านในจะเนี่ยแดดเปรี้ยงๆก็ประมาณนี้นะคะไม่ร้อนมากค่ะเพราะว่าเขามีสแลนนะคะ ปีนี้ภาวนาอย่าให้เจอฝนนะ นี่รถตะไลคันใหญ่ก็มีนะคะเนี่ยเขาจะมีเป็นหลายๆสายนะคะ ที่เรียกรถตะไลก็คือรถที่อ่าเขาจะเป็นรถที่วิ่งรอบๆนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นชื่อย่อของเขานะคะตะไล
แต่ว่ายังไม่มีความพร้อม E E สามสี่ครับตอนนี้อยู่หน้า E สามสี่
เพื่อนๆมาเที่ยวงานระวังกระเป๋านะคะ สะพายไว้ด้านหน้าโทรศัพท์ถืออยู่ที่มือหรือว่า เอาใส่เอาไว้ที่เราจับไว้ได้นะคะ ตลอดเวลาดีกว่านะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะหมดสนุกนะคะ ถ้ากระเป๋าตังค์หายโทรศัพท์หายนะคะ อืมอาหารน้องหมาน้องแมวก็มี โอ้แว่นตาแฟชั่นมีด้วยอ่ะ สำหรับน้องหมาไหมเอ่ยเอาคนค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ในโซนนี้จะงงเลยอ่ะ พวกเต่านะคะ นี่เด็กๆชอบนะคะโซนนี้มีปลา ตู้ปลาค่ะ อืมพวกเสื้อน่ารักน่ารักหมวกหมา พวกอาหารสัตว์ค่ะ ไม่ไม่ได้มีแบบว่าของสัตว์อย่างเดียวค่ะของคนก็มีนะคะพวกเสื้ออะไรพวกนี้ก็มี อ๋อ อืมน้องหมา เพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะ บางแก้ว ตัวเล็กตัวน้อย มีแมวด้วยนะ น่ารักอ่ะ เออเปอร์ เปอร์เซียค่ะ
ไม่อยากให้มันโตอยากให้อยู่แค่นี้ ใช่ต้องเอาพันธุ์ปลอม น่าดูนู่นเหรอ
น้องตัวนี้น่ารัก
อ๋อแต่มันใหญ่ไง อันนี้อายอาย น้องอาย
โอ้ยหลบมุม
หลบมุม อายก็อาย
ไม่น่ารักอ่ะเหมือนมีโลกส่วนตัวสูงเลย ไปใกล้ๆเดินหลบมุมเลยอ่ะ วันนี้ก็มี ข้างในน่ารักจัง
มันน่ารักกว่า
น้องอยากออก อันนี้เป็นที่รับนะคะ รับเล็บ ร้าน All for Cat ค่ะ นี่จองแล้วจองแล้ว ห้องน้ำค่ะเพื่อนๆนี่ตรงเข้าไปนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูแผนที่ก่อนนะ เดี๋ยวไปตรงหัวมุมระหว่างโซนแล้วจะให้ดูนะคะ ว่าจุดตรงที่ริทเดินเนี่ยอยู่ประมาณตรงไหนนะคะ เดินไปโซนดีเรื่อยๆเนี่ยก็จะ คอคล้องเป็นวงกลมอะค่ะ เป็นโค้งไปนะคะ ไปเป็นต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้องๆนิสิตนะคะ โซน เอ็ม เขาจะอยู่สลับกันนะคะ เอาน้องๆมาคั่นไว้เผื่อพี่ๆจะได้ช่วยอุดหนุน ช่วยอุดหนุนร้านค้าน้องๆนะคะ อยากให้เปิดใจลองทานอาหารหรือว่าของทานเล่นของน้องๆดูนะคะ อร่อยนะ ฝีมือไม่แพ้ ไม่แพ้มืออาชีพกันเลย แล้วก็เป็นโซนที่คึกคักมีชีวิตชีวามากค่ะ เพื่อนๆอยากได้พลังนะคะ ได้ความสดใส ลิศก็แนะนำนะคะ ให้ไปโซน เอ็ม นะคะ โซนนิสิตไปดูว่าน้องๆตั้งใจขายกันขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเลยตรงนี้ไปเข้าไปต้นไม้ดีนะคะ ก็จะเจอน้องๆแล้วล่ะ หรือว่าท่านไหนมาไม่ได้นะคะ ช่องลิศเนี่ยมีคลิปนะคะ ตลอดทั้งงานนะคะ จะค่อยๆถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็เป็นกระเป๋า playlist นะคะ เกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในนั้นลิศก็จะ รวบรวมนะคะคลิปที่ลิศถ่ายในงานปีนี้นะคะ เอาไปเก็บเอาไว้ เผื่อเพื่อนๆกดกระเป๋า save เอาไว้ก็จะได้ชมเรื่อยๆนะคะ จะเป็นตอนต่อเนื่องกันนะคะ นี่ จุดนี้ โอ้โห ยังไม่หมดนะ อะไรสวนสนุกค่ะ สวนสนุกอยู่ตรงนี้ เป็นโซนย่อยๆนะคะ เกษตรแฟร์ สวนสนุกชุดใหญ่เครื่องเล่นครบวงจร นี่อยู่ในมุมนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปดูทางนี้อีกนิดนึงนะคะ เนี่ยโซนดีวันนั้นยังเดินไม่ทั่วเลยค่ะ เขาจะมีอ้อมโค้งมานะคะ นมเกษตรนะคะ ส่งเคอรี่ได้เผื่อเพื่อนๆท่านไหนซื้อของแล้วส่งไปต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวหาจุดสังเกตก่อน ห้องน้ำนั่นเองนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ไม้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบาะนะคะ เบาะสัตว์เลี้ยงก็ยังอยู่โซน E อยู่นะคะ ตึกอะไรเอ่ยนี่ใหญ่มากเลยนะ นี่นี่นี่ มีห้องน้ำสองมุมเลยค่ะ เป็นสนามกีฬาทั้งนั้นเลยอะที่ลิศเดินอยู่แถวๆเนี้ย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น เดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้นไม้ อ่ะแถมต้นไม้ให้นิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้ชื่นใจ วันนั้นเดินมาตรงโค้งไม่ถึงนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีการกระกระจายสลับเหมือนกันนะ ให้เพื่อนๆเดินแล้วงงๆเข้าไปในโซนนั้นอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้มีนวดด้วยค่ะ เป็นน้ำมันสมุนไพรนะคะ กระเป๋านะคะ ผ้าเคลือบ เดินดูสัตว์เลี้ยงอยู่ดีๆ ก็เข้ามาต้นไม้เข้ามาของกินงาน งานประจำปีงานอีเวนต์นะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ถนนสุธรรมอารีกุลนะคะ ถ้าหากเลี้ยวไปทางนู้นก็จะเป็นพวกสวนสนุกนะคะ เพื่อนๆไปได้นะ ดูตรงนี้เอาไว้นะคะ จุดสังเกต สำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมการเกษตรค่ะเพื่อนๆ <laughs> ออกมาอ่านป้ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อท่านไหนเปิด Google Map จะได้รู้ว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ก็จะได้พิมพ์ชื่อนะคะ ที่ลิศพูดไปสำนักสำนักพิพิธภัณฑ์นะคะ และวัฒนธรรมการเกษตร โซนสัตว์เลี้ยงนะคะ รถตอนกลางวันก็ยังเคลื่อนไม่ค่อยได้คล่องตัวเลยค่ะ ตอนเย็นไม่แนะนำเลยนะ คนก็แน่นนะคะ กว่าเพื่อนๆจะเข้ามาถึงในงานเนี่ยเพื่อนๆจะหมดอารมณ์เที่ยวแล้ว กว่าเพื่อนๆจะได้กลับออกไปนี่ก็คือต้องรอเขากลับหมดอะค่ะ สี่ห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วค่อยออกอะไรเงี้ย ร้านค้างานอีเวนต์ก็จะมีกระจายไปนะคะ อาจจะเจอร้านที่เราเคยซื้อแล้ว ก็คือถ้าสมมุติว่าเดินไม่ถึงหรืออะไรเงี้ย เราก็ยังได้ทานนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่อะไรก็มีนะคะ ถนนจันทร์สถิตค่ะ นี่ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ โซนดี
หมดแล้วเดินไม่ถึงเลย
จับเลี้ยงวางหลังค่ะ ถ้าไหนดูคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม จะมีที่ลิศทำจะมีโซน D C D M นะคะ ก็คือพวกอุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะคะ แล้วก็มาต้นไม้ แล้วเขาก็ขั้นด้วยนิสิตค่ะ M นะคะ นักศึกษา พอเลยนิสิตออกมาจะเป็น D ต่อนะคะ เนี่ย ก็คือโซนที่ลิศเดินเนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นขนมของกินแบบงานประจำปีงานวัดอะไรพวกนี้ ตรงโซนน้องนิสิตก็จะเป็นของทานเล่นนะคะ แล้วก็ทานจริงจังก็มีของคณะประมงอะไรพวกนี้นะคะ เป็นนั่งนั่งทานได้เลยค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดส่งพัสดุของไปรษณีย์ไทยค่ะ อยู่ในโซน ดี หนึ่งแปดหก นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราตรงออกไปนะคะ โซนดีเราก็จะเจอศูนย์อาหารค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงศูนย์อาหารกันนิดนึงนะคะ แบบที่นั่งทานได้ เรียกว่าคนออกแบบงานปีนี้เก่งนะคะ ให้เดินแล้วมีเอี่ยวโซนอื่นเข้าไปด้วย นกค่ะ ไม่อย่างนั้นบางโซนนะคะ ก็จะเป็นโซนที่แบบคนไม่เดินเลย ทีนี้พอเอี่ยวเข้าไปนะคะ มันจะเดินหลงๆเข้าไปค่ะ เราก็จะได้เพิ่มโอกาสขายให้โซนนั้นๆนะคะ ท่านไหนอยากชม กล้วยไม้นะคะ ที่เขาประกวดเดี๋ยวอดใจนิดนึงนะ หรือจะพาไปชมอยู่นะคะ กล้วยไม้สวยๆเลย ปีที่แล้วก็มีพาไปชมอยู่ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเข้ามาช่องลิศแล้วพิมพ์เอ่อ พิมพ์คำว่างานเกษตรเนี่ย ก็จะจะขึ้นนะคะ จะขึ้น ของปีที่แล้ว แล้วก็ปีก่อนหน้านู้นก็มาค่ะ ตอนโควิด มีพวกสะเดาพาทวายนะคะ มังคุด มะกรูด พืชผักสวนครัวนะคะ มะดัน ส้มจี๊ด ทุเรียนหนามดำ สตอ โอ้ กล้วยไม้ค่ะ ฝรั่งแดง สสิธร พุทราหยกขาวไต้หวันนะคะ เอบิวไต้หวัน ดินมีนะคะ ดินหมายเลขแปดผสมโปรไบโอติก นี่เดินมาศูนย์อาหารแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิอาหารไทยกรุงเก่า แม่พลอย
ไม่แม่ต่อให้มีไม่มียังไงก็ซื้อหาไม่เจอก็คือ อยู่เนี่ยเออเอาไปใส่ก่อนดิ ไม่จานพลอยมีเป็นลังเลย อยู่เนี่ย
ตรงนี้นะคะมีก๋วยจั๊บแม่พลอยของร้านแม่พลอยหมดเลยค่ะมีจั๊บยวนแม่พลอยนะคะ นั่งทานได้ค่ะเป็นโต๊ะนะคะนั่งทานได้เลย ส้มตำแซ่บเวอร์นะคะปีกไก่ทอด ขนมจีนน้ำยา อ่านให้ฟังนะคะเผื่อท่านไหนอยากทานอะไร ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโซนศูนย์อาหารแล้วก็มีต้นไม้สัตว์เลี้ยงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆคอยชมนะคะคลิปหน้าว่าลิจะพาไปโซนไหนต่อนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ